กล้ารักต้องกล้ารับผิดชอบนะ <laughs> เออเพราะเดี๋ยวนี้นะพรบใหม่เนี่ยเขาพยายามจะเอาผิดผู้ชายแล้วด้วยนะตอนนี้เออแล้วถ้าเกินสิบแปดนี่ยิ่งยุ่งกันใหญ่นะเรามีตัวอย่างด้วยนะประเภทที่ในต่างประเทศนะเขามีคำว่า confidentiality law บ้านประเทศเราไม่มีนะฮะตอนที่มติครม.นี้ออกในหมอเป็นคนหนึ่งที่ไปยื่นซองเปิดผนึกให้กับคณะรัฐมนตรีแล้วบอกไว้เลยว่าอย่าให้ผู้หญิงกลายเป็นจำเลยของสังคมหรือพันธนาการสังคม ที่เมื่อเขาเผชิญกับปัญหาขึ้นมาแล้วแทบจะยืนไม่ได้อยู่ในสังคมเลยกลายเป็นวิกฤตในชีวิตไปหมดเลยอย่างนี้ไม่ดีมันไม่แฟร์แล้วในบ้านเมืองอื่นคุณเซตยุทธศาสตร์มาไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกรมกองไหนก็ตามเซตยุทธศาสตร์มาเรียบร้อยเสร็จแต่ไม่สร้างมาตรการความคุ้มครองและปลอดภัยให้กับวัยรุ่นเมื่อเขาขอความช่วยเหลือขึ้นมาเนี่ยมันก็ป่วยการที่จะมียุทธศาสตร์พวกนั้นครับเพราะบันไดก้าวแรกต้องเกิด confidentiality เหมือนที่หมอพูดกับวัยรุ่นหมอก็จะบอกไว้เลยว่าสิ่งที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยเป็นความลับแบไพ่คุยกันเลยฮะวางแผนถ้าไม่สบายใจมานั่งฟังหมออยู่ด้วยก็ได้ว่าหมอกำลังคุยอะไรกับแม่อย่างนี้เป็นต้นถ้าหมอคุยในสไตล์แบบนี้ไม่มีวัยรุ่นคนไหนไม่สบายใจฮะเขาพร้อมที่จะคุยกับหมอได้ทันทีแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นแบบนั้นซึ่งบ่อยครั้งที่กลายเป็นครูฝ่ายปกครองหรือพ่อแม่เองก็ไม่ได้แบไพ่คุยกันในลักษณะแบบนี้มันก็เป็นปัญหาขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอบแบบอ้อมๆนิดหนึ่งนะว่าถ้าเมื่อรักเป็นพิษเมื่อรักเป็นพิษนะสิ่งที่พ่อแม่จะต้องเยียวยาก็คือบททดสอบว่าจงกล้าภูมิใจเถอะว่าเมื่อรักเป็นพิษนั้นเราได้เห็นแล้วแหละว่าพลังรักนี้มันไม่จีรังนะแล้วหาอะไรมาชดเชยสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอาจจะลองเปรียบเทียบกับวัยรุ่นที่ตั้งท้องไปแล้วชีวิตเขาจบเลยนะเราเห็นเลยนะว่าวัยรุ่นที่ตั้งท้องไปแล้วเราไปคลอดลูกคืนก่อนที่จะคลอดลูกกลางคืนยังนอนได้นะฮะกลางคืนยังนอนหลับนะฮะแต่พอทันทีที่คลอดลูกปุ๊บลูกตัวเด็กมีเด็กเข้าใจคำนี้ใช่ไหมลูกมีลูกอ่ะไอ้ลูกคนนั้นนอนไม่ได้อีกเลยฮะเพราะลูกตัวเล็กนั้นร้องตลอดเวลาแล้วสุดท้ายทิ้งเด็กฮะสิ่งที่โรงพยาบาลทำคืออะไรฮะกรณีที่เด็กมีเด็กปุ๊บเราจะไม่ให้เด็กกลับบ้านครับหมายถึงแม่นะแม่ที่เป็นเด็กอ่ะไม่ให้กลับบ้านแล้วเราก็จะสอนทักษะให้กำลังใจพยายามที่จะให้อยู่กับเด็กมีเด็กนั้นอ่ะก็คือลูกของเขาอ่ะเพื่อไม่ให้เขาทิ้งไม่งั้นหมดเลยฮะเพราะเด็กจะทิ้งเลยเพราะความอดทนมันไม่เหลือเมื่อวานฉันได้ยังได้นอนหลับทั้งคืนเวลานี้ฉันไม่ต้องนอนแล้วเพราะลูกกำลังร้องอย่างนี้เป็นต้นโอเคนะอันนี้คือพ่อแม่ต้องคุยกับลูกให้ดีนิดนึงครับยาว
ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำดีๆนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็สำหรับในเรื่องของความผิดหวังในความรักนะครับ ไม่ทราบว่าคุณกรีนเคยมีประสบการณ์ทางด้าน ผิดหวังนะครับความรัก
น้องตอบให้ดีนะแม่นั่งฟังอยู่นะ
แล้วแล้วถ้าสมมติว่ามีมีเคยมีไหมครับถ้า
ผิดหวังเหรอคะอืมก็จะถ้าผิดหวังแบบว่าเล็กๆน้อยๆแบบว่าเราแอบชอบเขาแต่เขาไม่ได้ชอบเราเขาเดินชอบคนอื่นแต่เราก็ไม่ได้บอกเขาคือผิดหวังเองกับตัวเองไม่มีอะไรบ้าบอกับตัวเองนี้นับว่าเป็นผิดหวังเปล่าคะ
ก็ก็
น้องน้องยังไม่เจอนะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ซาบซึ้งแล้วอย่างนี้นึกออกไหมคือหมายถึงว่าสมมติว่าเรายังไม่แน่ใจคือถ้าเมื่อไหร่
ก็
falling in love แล้วมีความรู้สึกเป็นทุกข์กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงตลอดเวลาแล้วสุดท้ายก็อกหักอย่างนี้เนี่ยเออเออเอออย่างนั้นน่ะน่าอันนั้นสงสัย
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อันนั้น อ่า
มันยังไม่ถึงใช่ไหมยังไม่ถึง
ยังไม่เคยยังไม่ยังไม่เจอแบบนั้นค่ะแต่ลักษณะเคยลักษณะแบบไปหักอกเขามากกว่า
ยังไม่ถึง เออ โอ้ย
เอออันนั้นอันนั้นก็เป็นเอ่อเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คง
เคยติดตามผลงานบ้างไหมครับแล้วไปถึงไหนครับตอนนี้
ค่ะ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่เราก็รู้สึกสบายใจที่เราต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเพราะว่าในเมื่อมันไม่เข้าใจกันมันมีปัญหากันตลอดแล้วมันมีหลายๆหลายๆอย่างที่ทำให้มันไม่ราบรื่นอ่ะในเมื่อแบบเดินทางไปด้วยกันไม่ได้แล้วก็หยุดหยุดการเดินทางแล้วแยกกันดีกว่าเราไปในทางที่เราควรจะไปแล้วเขาไปในทางที่ที่เขาควรจะไปดีกว่าแล้วความสุขน่าจะหาได้มากกว่าค่ะก็ไม่ใช่แค่สุขแค่เราคนเดียวแต่เป็นคนรอบข้างก็สุขไปด้วยแล้วเขาไปหาทางอื่นเขาก็อาจจะเจอสุขกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราอายุยังน้อยอ่ะทุกคนยังมีโอกาสเอ้ยยังยังมีโอกาส
ไม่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 เกี่ยวกับหมอนะคือคือยังหวานเลยเดี๋ยวเขาไปอ่านแล้วเดี๋ยวส่งให้แฟนบอกไม่เอาไม่ยุ่งอย่ามีลูกวัยรุ่นแล้ว
เพราะอายุใกล้เคียงกัน ค่ะค่ะใช่ยังยังมีโอกาสที่จะหาคือเราไม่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 ใช่ว่าเราต้องจมปักอยู่กับเรื่องพวกนี้นะคะเรายังมีโอกาสที่เราอยากจะตามฝันหรือทำอะไรที่แบบอยากจะทำมากกว่ามากกว่าจะมาจมปักเรื่องพวกนี้ค่ะอืม
ก็อยากให้เข้าใจครับว่าอกหักมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดาคือถ้าเกิดเราเข้าใจธรรมชาติแล้วเราจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างมีความสุขจริง
ใช่ปกติมาก ค่ะ คมตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นอกหักบ่อยๆจะได้รู้จักธรรมชาตินะ
จะได้ทราบ
ไม่
คือเราเวลาเราคบคนนะเราไม่ได้คบคนที่หน้าตาครับเราคบคนที่พร้อมจะแก่ชราไปด้วยกันนะฮะครับ
โอ้โห
มันต้องเข้าใจกันครับครับ
ยอดสุดยอด
เห็นท่าจริง
เอาละครับก็อีกอีกคำคำหนึ่งนะครับก็คือวันวาเลนไทน์นะครับที่จะใกล้มาถึงนี้นะครับก็เป็นวันที่วัยรุ่นมีเขาเรียกว่ามีความเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์สูงมากกว่าวันอื่นไม่ทราบว่าคุณกรีนมีแนวคิดรู้สึกยังไงครับ
มาก รู้สึกไงโหเราเป็นวัยรุ่นเหมือนกันก็คงรู้สึกรู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วก็มันจะส่งผลไม่ดีกับตัวเราด้วยตัวกับตัวเขาเองด้วยอะค่ะคือยังไงมันก็เหมือนแบบเลิกค่านิยมแบบนี้ไม่ได้จริงๆเลยเลยเลยไม่รู้จะทำวิ ไหนที่ทำให้เขาสามารถรับรู้ได้ว่า ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดเราไม่รู้จักยับยั้งตัวเอง หรืออยู่ในที่ลับๆสองต่อสองหรือไปทำอะไรกันโดยที่ไม่มีการป้องกันหรือว่าไม่มีความรู้เนี่ย สิ่งที่ตามมาคืออย่างที่คุณหมอบอก มีมีทายาทอีกคนหนึ่งมาโดยที่เราเราไม่พร้อมที่จะมีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เรามีการจัดเสวนาขึ้นมาหรือว่าการมีโปรโมตต่างๆเนี่ยเหมือนจะช่วยได้เยอะแต่ว่าเด็กหลายๆคนมองข้ามมองข้ามตรงนี้ไปแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยค่ะแล้วการที่เราอย่างหนูเนี่ยได้มาพบคุณหมอได้ได้ได้รับรู้อะไรที่มันเปิดกว้างมากขึ้นอยากให้เด็กๆหรือวัยรุ่นทุกคนได้มาฟังตรงนี้บ้างเขาจะได้รู้ว่ามันไม่ดีมันไม่ดีอย่างที่เห็นแล้วมันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเรายับยั้งไม่ได้จริงๆแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่ต้องที่ที่ที่คนคนนั้นควรจะอยู่ข้างๆนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่ควรจะมีคำปลูกฝังดีๆปลูกฝังให้เขามองว่ามันเป็นยังไงอย่างที่ที่คุณหมอบอกว่าเล่าประสบการณ์ไปเลยว่ามันมันจะเกิดขึ้นยังไงมันมันมีอะไรต่อไปให้เขาเห็นภาพไปเลยเพราะถ้าไม่เห็นภาพเขาก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงจนกว่าเขาจะประสบเองแล้วมันก็ไม่ทันแล้วค่ะ
อาจจะ ใช่
ครับ ก็อีกปัญอีกปัญหาหนึ่งแล้วกัน อีกปัญหาหนึ่งช่วงวันวาเลนไทน์ครับสำหรับคนส่วนใหญ่ในห้องนี้เนี่ยที่ยังเป็นโสด จะรู้สึกหดหู่จิตตกในช่วงวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยครับ คือ
เป็นเป็นเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม
ตายละ
คือรู้สึกว่า
หนูก็โสดนะหนูไม่เป็นนะคะคุณ
หดหู่
<laughs>
หมอ
คือแต่ก็ก็มีบางคนที่เพื่อนบางคน
ถึงขนาดจิตตกเลยเหรอ
บางคนที่เขาแบบอิจฉาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ <laughs> แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ
เขาเขาควรจะทำยังไงดีครับคือในฐานะเพื่อนคนหนึ่งครับผมควรจะทำไงครับ
คือไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
เออ
อ๋อ
ก็ถ้าไม่มีแฟนเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ทำได้คือหาอะไรทำที่ทำให้เกิดคุณค่าให้ตัวเองสิใช่ไหม
ใช่
เราสามารถสร้างราคาของเราเองที่มีคุณค่าของตัวเองที่สูงถ้าเกิดยิ่งหาอะไรทำแล้วทำให้คุณค่าเราสูงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเพลิดเพลินไปนะแล้วกิจกรรมมีหลากหลายนะไม่ใช่หมายถึงว่าต้องไปออกกำลังกายเล่นกีฬาเพื่อดับไอ้ไอ้มันไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะอย่าเข้าใจผิดบางทีแค่ร้องเพลงศิลปะดนตรีโอ้เพียบเลยฮะทำเลยเหอะในส่วนที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจ
ใช่ ใช่
มันก็จะสามารถชดเชยได้
หรือไม่เราก็ชวนคนโสดด้วยกันมาตั้งกลุ่มกันเอง <laughs> แล้วเรามีก็จะมีอิจฉาเขาเพิ่มนะคะ
ไม่ต้องถึงขนาดชมรมคานทองอะไร
อ๋อ อาจจะเพื่อนเราอะไรอย่างนี้
ทำได้ฮะกิจกรรมเดี๋ยวนี้มีเยอะฮะ
ค่ะ
นะดีขึ้นกว่าแต่เดิมเยอะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็